สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะแม่ต่ายพาพี่น้องนะคะ มาเบิงตลาดงัวอยู่อำเภอน้ำขุ่นนะคะ ตลาดแม่บุญโจมนะคะ พี่น้อง ตลาดนี้เป็นตลาดน้องใหม่นะคะ พี่น้องเพิ่นจะเปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะคะ เป็นตลาดงัวบ่ใหญ่ปานใดนะคะ แต่ก็ความคึกคักมื้อนี้ก็ คึกคักหลายเติบนะคะ พี่น้องงัวก็ค่อนข้างหลายนะคะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิดนะคะปิดโควิดไปนะคะ ช่วงนี้ก็
ไปแล้ว
เพิ่งได้เปิดนะคะ มื้อนี้บรรยากาศคึกคักนะคะ คึกคักกันแต่เช้าเลยนะคะ งัวก็งามๆหลายค่ะพี่น้อง
093
093
357
357
4151
4151จากไสคะไม่หอยใจมาจากทางไหนเดชนอ
เดชอำเภอเดช
มาแต่อำเภอเดช งัวแม่นี่
รับประกัน ขายมันเนี่ยติดต่อ 58,500 585
585นะคะ
ตัวนี้นะคะ ลูกอายุได้ประมาณ10 มื้อนะคะ พี่น้อง คู่แม่ลูกนะคะ เปิดอยู่58,500นะคะ พี่น้อง ติดต่อในหอยใจนะคะอำเภอเดชนะคะ 093-357-4151 นะคะ แม่ลูกคู่นี้นะคะอ้ายเพิ่นขายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถามเพิ่นกันเพิ่นขายไปจักบาทนะคะ
ขายเท่าไหร่นี่
ขายไป60,000
60,000โอ้ นี่ ตัวนี้นะคะ25,000เครื่องดำนะคะพี่น้องงามนะคะ นี่ ถามตัวดำนี่เนี่ยค่ะ ตัวดำนี่เพิ่นเปิดเท่าไหร่
ของเพิ่นเปิดเช่า6,500
26,500สมหยังคะตา ฮะนี่พอพันบุตตันนะคะ
บุตตันพอพันบุตตันได้จักเดือนตานี่
นี่ กำลังได้ผ่านได้ไปรอบหนึ่ง
ให้มันกล่าวก่อน
55เนาะตัวนี้เนาะ
โอ้จื่อเบอร์บ่ได้ดอกลูกหลาเอ้ย
<laughs> ของไอ้ให้ติดต่อ
บ่สิ้น บ่สิ้นบ่สาพุ่นติดต่อนำพ่อใหญ่พุ่น
ตามเบอร์โทรนะคะ
นี่จื่อเบอร์เจ้าของบ่ได้
เบอร์โทรไว้แน่คะ
บ่แม่นเอาไว้แล้วบ่ คือจังมาโทรไปหาอยู่
บ
083
083
11
11
50
50
238
238ในห้อยหยังคะ
โอ้ย ในห้องจักแบบพอนวดนะบ่
พอม่วน จากไซคะตา อยู่เดชเนาะ
ที่พอแล้วปอกกล้วยผู้หญิงเลย
เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดมา65,000
65,000
แม่ลูกลูกแรก
แม่ลูกจ้า
ทางบ้านเขา มันจังถอยหลังได้สูงพอดีครับครับ อยู่ทางเงี้ยเขาเอาไปเถอะ เอาไว้น้ำบ่ายเด้อ เอาไว้บ่เขียนประกันขาถูกน้ำเด้อนี่บ่เขียนบ่ไประบุน้ำขาถูกประกันขาถูกขาถอน15
อ๋อ
มื้อระบุไปเลย
รู้เบิ่งบ่เป็น
มานมือนี่มาน
ยังตัวเถิกหน้ายังตัวเถิก
นั่งตัวเถออีกตัวหนึ่งบอกคะตา ซื้อไปเท่าไหร่คะตาตัวนี้
เก้าหา
95
500
นี่
3 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ตลาดนัดแม่บุญโจมนะคะ อยู่อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่นะคะพี่น้องนะคะ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายงัวนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะ ทางทีมงานของจ้าตั้มนะคะ 0854928488 นะคะ โทรติดต่อเพิ่นได้เลยนะคะ สอบถามเบิงมีงัวบ่ตลาดเปิดบ่หยังจั่งซี้นะคะ จังใดก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ตายคนเลี้ยงวัวนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ตายนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ